ไปแว้งของเมื่อวาน
ค่ะ
พี่พี่ตุ๊กนี่โครงการอะไรครับพี่
อ่านี่โครงการอ่าตลาดนัด คนไทยยิ้มได้ค่ะ
อ่า
อันนี้นะคะมีอ่าส่วนราชการนะคะที่ว่า
อ่า
กระชายดำค่ะ
อ่ามาช่วยอุดหนุนนะคะ
ผู้ชายมาโฆษณา
อ่า
ก็จะ
กระชายดำ
อ่าต้อนรับอ่าคณะกรรมกรรมการจังหวัดนะคะ ที่งานประชุมวันนี้ทุกเดือนนะคะ เราจะจัดกันที่ศาลากลางจังหวัดนราธิวาสนะคะ ก็เชิญชวนนะคะอ่าจังหวัดนราธิวาสของเรามีของดีของเด็ดนะคะ โดยเฉพาะกิจกรรมของพืชผักสวนครัวที่อยู่ในโคกหนองนาโมเดลนะคะ ก็มาเชิญชมกันได้ค่ะ
ครับ แล้วก็ แล้วกลุ่มเป้าหมายที่มาเข้าร่วมโครงการวันนี้มาจากที่ไหนบ้างครับพี่
เอ่อมาจากทั้ง สิบสาม อำเภอนะคะ ที่เป็นสมาชิกของกลุ่มโคกหนองนาโมเดลนะคะ เป็นครัวเรือนต้นแบบค่ะ
อ่า อ่า
ที่มีการปลูกพืชสมุนไพรปลูกพืชผักสวนครัวนะคะ
ขาวไทยกระชายดำ
เพื่อลดรายจ่ายเพิ่มรายได้
ครับ
มาช่วยอุดหนุนกันนะคะ
อันนี้ อันนี้อำเภออะไรนะครับ
อันนี้อำเภอสวยปาดีค่ะ
สวยปาดีนะครับก็เป็นมีกล้วยไข่
นี่ค่ะหัวไผ่นี่
ไข่ไก่นะครับเป็นพืชผักอ่า
อ่าค่ะ
จากโคกหนองนาปาดี
ดมดูก็รู้ว่าหัวไผ่
นะครับ
อ่ายกแค่ผักปลอด
ค่ะค่ะ
สารสารพิษนะคะ เพราะว่าท่านอยู่ ทำพืชทำปุ๋ยเองค่ะ คนนี้
อ๋อ
แล้วปลูกอะไรขึ้นหมดค่ะ
ครับ ขึ้นหมดนะครับมีอะไรมั่งมีผักบุ้ง
ใช่ค่ะ
มีผักบุ้งผักกวางตุ้งผักไต้หวัน
อ่าผักกาด อ่าผักกวางตุ้ง
นะคะ
อันนี้ผักไต้หวัน
ถ้าไต้หวันฮ่องเต้
อย่างผักบนหวันมีไหมครับ
บนหวันร้อนเลย
บนหวันหรอ
ต้องอยู่ไต้หวันไม่ร้อน
เออ
นี่ค่ะผักกาดหอม
ผักไต้หวัน
ข้างๆอ่าผักกาดหอม
อ๋อผักกาดหอมนะครับ
ยกแค่นะคะ
ยกแค่ค่ะ
ค่ะ
อ่า
ยกแค่ค่ะ
ปลอดภัยค่ะ
อันนี้
อ่า
โอ้ขมิ้นขาวขมิ้นเหลือง
สมุนไพร ขมิ้นชัน
อันนี้อะไรครับอันนี้อะไร
กระชายดำยาโดบอย่างดีเลยค่ะ
โอ้สำหรับท่านผู้ชายนะครับ
ผู้ชาย
อ่ะอันนี้
อ่า
ผักปังค่ะ
รังรังรัง
ไอ ผักนี่ผักปังเหรอครับ
ค่ะผักปังค่ะ
อ๋อผักปัง
ผักนี้ช่วยระบบขับถ่ายค่ะ
อ๋อโอเค
นะคะมาไกล
เจ้าของ
อ่ะ
เจ้าของตลาดอยู่ด้านนี้ค่ะ
ศรีสาครครับ
เจ้าของค้าส่งรายใหญ่อยู่ตรงนี้
อันนี้ถ่ายรูปเจ้า เจ้าของ
ผู้
เจ้าของ
อันนี้
ประกอบการรายใหญ่
อันนี้เป็นกลุ่มจากโคกหนองนาใช่ไหมครับ
ใช่อยู่ในนิคม
มี
อ๋อ
สร้างตน
ข้าวสารด้วยนะคะที่ว่า
นิคมสร้างตนเองศรีสาคร
เป็นไงขายดีไหมครับขายดีไหม
ค่ะ
ได้ได้อยู่
ขายได้อยู่มีอะไรมั่งมี มี
มีผักบุ้ง
มีผักบุ้งนะครับ
กูดมียอดมะระ
อ่าผักกูด
ก็ยอดมาละ
อันนี้อันนี้ผัก
อันนี้ผักตบ
บอลจีนเขาเรียกอะไร
อ๋อบอล
ผักผักน้ำผักลิ้นผักอะไร
ผักตบ
ผักตบผัก
ตบ
ไม่รู้ผักอะไร
นะคะผักที่
บ้านเราก็เรียกบอล
<laughs> ฮะ
ต้มนะ
จีน
ผักตับเต่า อ่ะอันนี้อันนี้นะครับ
อ๋อไว้กินกับน้ำพริกบูดูข้าว
นี่คือ
ข้าวหอม
ข้าวหอมกระดังฮาค่ะข้าวไร
ศรีสาคร
ศรีสาครโครงการลาดดำริ
เบอรี่
อ๋อโครงการดำริ
อ๋อของอ๋อร่วมกันนะคะ
เห็ดนางฟ้านะครับ
ฟักทองนะคะเห็ด
ฟักทองผักโอเค
ข้าวไรเบอรี่นะคะ
อ่ะ
สิบบาทค่ะ เจาะไอรัก
โอ้เจาะไอ้ร้องจากไหนจากจากไหนครับอำเภอจ่อยร้อง
จาก จากโคกหนองนาฟาร์มตัวอย่างด้วยนะคะ อยู่ใกล้กัน
จากไหนนะครับ อ๋อฟาร์มตัวอย่างนะครับ
ค่ะก็มาร่วมด้วยนะคะ
อ่าฟาร์มตัวอย่าง
ก็มีไข่มี
อ่า
ความอุดมสมบูรณ์ในใกล้กับ
ฟาร์มตัวอย่างเป็นโครงการพระราชดำรินะครับ
เทือกเขาบูโดค่ะ
ส่วนอันนี้อำเภอตากใบนะครับ
ตากใบนะคะตาก
อันนี้เป็นเจ้าของโคกหนองนามาเองนะครับ ทั้งสองท่าน อ่าเป็นเป็นเจ้าของแปลงโคกหนองนาอ๋อผู้แทน
พัฒนากรคนสวยค่ะ
เอ่อ ไม่มีปลากุเลาเหรอครับ
ปลากูเราเหรอคะมันไม่
ขาดตลาดช่วงนี้ค่ะ
เออ
คือผลิตไม่ทัน
มันไม่ลอยใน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 นาในในคลองของเราอะค่ะ มันไปลอยในทะเล
อ๋อ มีอะไรมั่งมี ผักนะครับ
อันนี้กระเจี๊ยบเขียว
กระเจี๊ยบเขียวโอเค
อันนี้ดอกแคค่ะ
ดอกแคแล้วแคไหม
แคค่ะ แคทุกคนเลย
แค แคนะครับ โอเค
ใครไม่แคเราแค
อ่านี่ผักอะไร
ผักหวานค่ะ
อ๋อไม่ต้องใส่น้ำตาลแล้ว
ไม่ต้องค่ะ หวานในตัว
โอเคผักหวาน อันนี้อันนี้อันนี้นี่นี่
อันนี้เขาเรียกผักชีอะไรนะพี่
ใช่ผักชีล้อมไหมเออ
ผักชีอ่าใช่ใช่ใช่พี่เยี่ยม
ผักชีล้อมเออโอเค
ผักชีล้อมค่ะพี่ค่ะ อันนี้พริกสดสด
อ่ะไป นะครับต่อไปอำเภอต่อไปนะครับ
ลือสอนะคะ
อ่าพี่ทุกอำเภออะไรนะครับ
ลือสอค่ะลือสออะไรมาขายบ้างคะจากโคกหนองนา
อ่าอำเภอลือเจาะมีอะไรบ้าง จากไหนครับ
จากรือสอค่ะ
อ่าเป็นโครงการไหนโครงการอะไร
โคกหนองนาโมเดลค่ะ
อ่าโคกหนองนาโมเดล
ชาวบ้าน
นะครับมีอะไรมามั่ง
มี มะละกอ
มะละกอฮอลแลนด์โอเค
ฮอลแลนด์ค่ะ มะคูมะเขือ
ถั่วพูมะเขือนะครับโอ้
ก็มันม่วง
ปีกล้วยเบลเลอร์นะครับสิบห้าบาทอะไรขายดีที่สุดครับ
ผักกูดค่ะ
ผักกูดขายแล้วได้เท่าไหร่
อ๋อหมดแล้วเมื่อกี้มาเบลเลอร์เลยนะคะ
เกือบหมดแล้วค่ะ
เกือบหมดแล้วโอเค อ่ะอ่ะ
ก็นะลือสอ
อันนี้อำเภอยี่งอนะครับไม่มี
ลือ นะคะ เอ่อผู้ประกอบการไป
ไม่มีไม่รู้แม่ค้าไปไหนเออ
ไปไปจีบใครอยู่ตรงไหนละ
เออนะครับอ่ะ ก็มีแค่นี้นะครับของอำเภอยี่งอต่อไปนะครับต่อไปเราจะไปกันที่ อำเภอแวง <laughs> อำเภอแวงเออ อันนี้อำเภออะไรครับ
อำเภอแวงค่ะ
อ๋ออำเภอแวงทำไม ทำไมอำเภอแวงฝนไม่ตกหรือยัง เออ
เออตรง
นะครับขายหมดแล้วใช่ไหมจริงๆมันมีเยอะกว่านี้อ๋อโอเค
นู่นนู่นนู่นพี่มอนรออยู่ตรงนู้นพี่มอนเพราะว่าหัวหน้าแอร์
โอเคครับ แม่ค้าน่ารักนะครับ โอเค
ติดจากยี่งอค่ะ
นราบาติกจากยี่งอนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นเสื้อผ้าลาย
ลายขอลายพระราชทาน
ลายพระราชทานนะครับ
นะคะ มีหลายแบบนะคะโอ้ยสวยมากสีนี้นะคะ
อ่า มีทั้งลายพระราชทานและก็
อืม
ไม่ใช่ลายพระราชทานเอ่อ
ลายดั้งเดิมลาย
ชื่อกลุ่มอะไรนะครับชื่อกลุ่มอะไรนะครับ นาราบาติกอยู่ที่
อืมผืนนี้สวยนะ
เอ่อใส่ใบ
อันนี้ของยี่งอ
อ๋อบายพาส บายพาส
สวยค่ะผืนนี้
เออสวยนะครับสวย
อันนี้ผืนเท่าไหร่คะ
วันก่อนผมก็ไปซื้อแล้วนะก็เออที่บายพาสวันก่อน
ห้า อันนั้นสองหลาครึ่ง
อืม
สองหลาครึ่งขายดีไหม
สวยๆนะคะ ลายขิกก็สวยนะคะ
ขายดีนะโดยเฉพาะลาย
ลาย
เนี่ยลายขอเออลายขอ
ลายขิกก็สวยค่ะอันนี้เท่าไหร่คะ อันนั้นสองหลาครึ่งหกร้อยห้า อ่าอันนี้จะมีราคา
เท่าไหร่นะสองหลาครึ่งราคาเท่าไหร่นะครับ
หกร้อยหกร้อยห้า
สองร้อยยี่สิบห้าโอเคครับ อ่ะเดี๋ยวไปต่อครับ
ไปต่อ
อ่ะสตรอเบอรี่โซดาพี่ตุ๊กจากกลุ่มไหนครับ
อ่าจาก
จากบาเจาะ
จากบาเจาะค่ะ
อ๋อจากบาเจาะ
แต่ว่าหนูหนูเป็นของนักการตลาดของพัฒนาชุมชน แล้วก็เอาผลิตภัณฑ์ของอำเภอบาเจาะจากไร่
อ๋อ
สวยทำ
สุทธิพัฒน์
อ่
สวย
มาค่ะ
า
อ่ะ
เขา
บาทค่ะ
เขาเรียกอะไรนะครับ
มันเบอร์รี่อะค่ะ ลูกหม่อนนะคะ
อ๋อหม่อนหม่อนทำจากลูกหม่อน
ลูกหม่อนมันเบอรี่นะคะ ไล่สุทธิพัฒน์ไหมคะลูกหม่อน
ไม่ใช่
อันนี้จากของลือสอ
เอ้าอ๋อนี่ไร่สุทธิพัฒน์อ่ะ
อ๋อ ใช่
อ๋อเดี๋ยวขอพี่ขอดูขอดูผลิตภัณฑ์ของ
จากลือสอนะคะ อันนี้ลูกค้าจองไว้ใช่ไหมคะหลายแก้วใช่ไหมคะเห็นไหมคะ
ไร่สุทธิพัฒน์หน่อย
แก้วเดียวเหรอคะแก้วหลายแก้วนี่จะ
อ่าอันนี้ทำมาแล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะครับเออ
เป็นประมาณ อันนี้เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ส่วนอันนี้เป็น
ร้อยเปอร์เซ็นต์คือลูกหม่อนร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นแยมที่เรา
อ่าอันนี้แยมนะครับแสงมันร้อน
สกัดไว้
โอเค
อ่ะโอเค
ก็คือต้มอะค่ะ เอาไปทำเป็นไซรัป
อันนี้ คิว อาร์ Code จ่ายตังค์หรือว่า คิว อาร์ Code ข้อมูล
ตังค่ะ
อ่ะดู
จ่ายตังค่ะ
ได้เลยเอาสดๆเลยกรอบๆเลยเนาะเอาบ้าบินหน้างานเลย
จะจ่ายเลยก็ได้
อ่าขนมบ้าบิน
ปกติแล้วหน้าบินเราก็จะได้ delivery แต่วันนี้เรามา test หน้างานเลย แต่ก็มีการผสมหน้างานเลย
โอเค
เราทำจริงของจริง อร่อยจริง
ของจริงของจริงอันนี้ยืนยันครับผมเคยเห็นไปขายอยู่ตามอำเภอ
การันตีความอร่อยครับผมอัลฮัมดุลิลละฮ์ยอ
เออ
ฝากด้วยก็แล้วกันฝากประชาสัมพันธ์ด้วยเนี่ยวันนี้ก็
อันนี้ของจริง
บ้าบินนะคะบ้าบินสดสด
มาออกบูธด้วยอ่าพนมกาก็
เป็นผลิตภัณฑ์จากมะพร้าว
มะพร้าวน้ำหอมแท้เลยครับผมจากบ้านเราด้วยโอเคส่วนหนึ่งแต่งานก็จะเยาวชน
มะพร้าวน้ำหอม อ่า ชื่อว่าขนมบ้าบิน
บ้าบินนะครับผมชื่อบ้าบินแต่อร่อยเน้นความเป็นมะพร้าว
บ้าบิน อันนี้ส่วนอันนี้เป็นอะไรครับ
อันนี้เป็นเต้าหวยกับน้ำมะพร้าวนะครับ
เต้า
โดยเต้าหวยของเราอ่ะจะสดชื่นเป็นน้ำมะพร้าวเลยครับผมจะไม่คาวครับผมโอเค
อ่า อ่าแล้วก็อันนี้ก็มะพร้าวสด
อันนี้เป็นมะพร้าววุ้นมะพร้าวกับมะพร้าวสดโอเคนะครับผม โอเค ยังไงก็ฝากด้วยนะครับคุณพิมาน
นี่เลยคุณพิมาน คุณพิมานพร้าวหอม
ก็ครัวมีเพจด้วยนะครับผมมีเพจชื่อว่าครัวคุณพิมานนะครับ สั่ง Delivery ทุกพื้นที่นะครับ ในจังหวัดนราธิวาสเราสามารถส่งได้เลยนะครับผมฝากเบอร์โทรนิดนึงนะครับผม
ได้ครับ
เอ่อศูนย์แปดศูนย์เจ็ดหนึ่งศูนย์เจ็ดสี่ห้าห้านะครับ ขอย้ำเบอร์โทรนะครับศูนย์แปดศูนย์เจ็ดหนึ่งศูนย์เจ็ดสี่ห้าห้านะครับ ร้านครัวคุณพิมานยี่งอนะครับไงไงก็ฝากทุกท่านด้วยนะครับผมขอบคุณมากนะครับผมครับ
โอเค ครับขอบคุณครับ ครับอ่ะต่อไปต่อไปพี่ตุ๊กกลุ่มอะไรครับ
อันนี้อ่าน้ำส้มกลุ่มน้ำส้มแขกนะคะ ก็
น้ำส้มแขก
ก็จะมีน้ำสมุนไพรกลุ่มน้ำสมุนไพรค่ะ
ที่ไหนพี่ทำที่ไหน
อ่าอันนี้จากอำเภอยิละแงะค่ะ
ร้านนี้จากไหน อำเภออ๋อลังแงะผมเคยได้ยิน
ค่ะ
ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้นี่ตรงกาอาลีครับ
ส้มแขกดัง ลุงกะอาลี
อย่ามองครับอ่า
พระอาลี โอมจงรักจงหลง
ลองดูดิ ไอ้นี่ไข้หวัดไข้แล้วก็โอเคเลยเนี่ย
แบบฟ้อมให้หน่อยฟ้อมให้หน่อยอ่า
เออเออเออนี่อ่ะอันนี้อ่า
อ่า
เดี๋ยวจะเป็นหลงกูรัก
อ๋อ
อ่า
กูน่าจะงัง
ตุกะอาลีก็คือปลาไหลเผือก
ปลาไหลเผือก
ปลาไหลเผือก
อ๋อ
แต่ไม่ไม่มีไม้เท้าตุกาอาลีเรียกว่าปลาไหลเผือกไม่มีสองอย่าง
อ่า สรรพคุณสรรพคุณแก้อะไรมั่ง
โอ้โห แมน power gentleman
อะไรนะแม่
Gentleman
คืออะไรพี่ตุ๊ก
เยอะแยะไปซะหมด
อ๋ออ๋อ
ไม่รู้จัก man power ไหม
อ่า
เวลาเราขับรถเราไม่กำลังใจไม่มีอ่ะ
อ่า
เออเวลาก็
Gentleman
เออ gentleman นั่นแหละ
อ๋อ
Gentleman
ใช่ไหมเออ
โอเคโอเคผม
everybody
โอเคครับแล้วนี่นี่คืออะไรนี่คืออะไร
everybody
เราจะชิมไหม
อ่าน้ำส้มแขก
everybody
เดี๋ยวชิมนะครับแค่นั้นเลย เรามันไม่อาจเยอะ
เดี๋ยวให้พี่ตุ๊กชิมดีกว่าครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะพี่ตุ๊ก
ดูก่อนอันนี้
ทำหน้าที่
เดี๋ยวพี่ก็จะหลงรัก
อ่า
อ่า
กะแต่เดี๋ยว
อ่าไม่เป็นไร
กะเป็นคนผลิต
ไม่ไม่
ไม่เป็นไรกะสวยอยู่
เดี๋ยวก็จงรักจงหลงนะคะสถานีนี้
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว
ใช้แล้วหอม
กะอยู่ที่ตำบลอะไรนะครับ
บง
ตำตำบลบองงออำเภอละแงะ
บองอบองอละแงะค่ะ
ไม่ไม่เดี๋ยวบุกก่อน
อ่า
หมู่ไหนคะ
ไม่ไม่ผมไม่เอาทีกะ
อันนี้นะ
ได้ได้
เออให้ให้ให้พี่ตุ๊กให้พี่ตุ๊กชิมให้พี่ตุ๊กชิม
ถ้าพี่เป็นอะไรไปลากขึ้น
อ่ะ โอ้โหไม่เป็นไรสินค้าเราการันตีคุณภาพ
ขึ้นอากาศไปด้วย
อ่ะลองดูดิ
เออ อ่าพี่ตุ๊ก
ลองดูอ่ะ
อันนี้นะคะ
ชิมแล้วก็ทำหน้าให้เหมือนกับรสชาติเลยครับ
อ่า
อ่านะคะอันนี้คืออะไรนะคะ
อ่า
น้ำของแก
ส้มแขก น้ำส้มแขก
น้ำส้มแขก
ครับผม
นะคะ
อ่าพี่ตุ๊กบอกเลยเป็นไงบ้าง
มีความเปรี้ยวผสมหวานนะคะ
อ่าเปรี้ยวอมหวาน
หวานใส่จากอะไรคะน้ำผึ้งหรือว่า
น้ำผึ้งครับ
เราไม่ใช่น้ำตาลทรายเหรอคะ
น้ำตาสายแดง
น้ำตาลทรายแดงนะหญ้าหวาน
หญ้าหวาน เออ
อ๋อย่าหวาน
อ๋อนะคะ
ครับผม
โอ้ดีมากร้านนี้
นี่หญ้าหวานมีครับนี่นี่นี่
หญ้าหวาน
อ่าดูตัวอย่าง
นี่นี่
น้ำหญ้าหวานอ๋อ
นะครับย่าหวาน
นี่
หญ้าหวานปลูกเอง
หญ้าหวานก็มี
นี่นี่
เหรอคะ
นี่ย่าหวาน
อันนี้
ค่ะ
เมื่อก่อนผมเองเดี๋ยวนี้มันมันที่บ้านมันมันจะยากนะนะ
อ๋อเราเพราะ
เออ
อ๋อ
มันต้องถ้าปลูกได้คือต้องไม่มีสารเคมีเจือปนเลยตรงนั้นและในพื้นที่สองกิโลเมตรเราอาจจะ
ครับผม อ่า
ห้ามฉีดยา
พ้น ได้ห้าม
ใช่
อ่าหามฉีดยา
ฉีดยาเพ้ราะทางอากาศเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ
ได้หมดนะคะนี้กลุ่มขนมถั่วตัดจากละแงะนะคะ
ครับ ลังแงะเหมือนกัน
ค่ะ
ลังแงะมาสองกลุ่มเลย
แงะนี่มีผลิตภัณฑ์เยอะ
เออลังแงะเป็นอำเภอใหญ่
ชิมค่ะ
เออ
ไม่ชิมอีกแล้ว
ไม่ไม่ไม่ชิมดีกว่าครับขอดูหน้าตาหน่อยอ่า
ไม่ชิมแล้วค่ะ ขออนุญาตจ้ะ
โอ้สวยนะครับเป็นขนมถั่วตัดโบราณ อ่า อ่าขนมหวานนะครับทำผลิตภัณฑ์จากถั่ว
ก็มี กล้วย
แล้วก็อันนี้เค้ก
เค้กกล้วยหอมเค้กกล้วยหอม
เค้กกล้วยหอมทำจากกล้วยหอม
เค้ก กล้วยกล้วยในหมู่บ้านไหมคะ
แท้ๆอ่ะ
ค่ะกล้วยหอมมา
แล้วก็อันนี้เมาะสู้
แล้วก็น้ำส้มคั้น
ก้าป่อ
น้ำส้ม
น้ำส้มคั้นนะครับ
ค่ะ
น้ำส้มคั้นปลูกส้มเองไหม ไม่ที
เอาไม่ค่ะ
อ่า
เพราะว่าส้มที่
แปรรูป อ่า ไม่เป็นไรครับ
ค่ะและก็เป็นกลุ่ม
ต่อไปครับพี่ตุ๊ก
เป็นกลุ่มอาชีพขายน้ำ
ขายน้ำมีน้ำ
น้ำชากระสอบ
อันนี้เข้าใจว่ามีหลากหลายแน่ชา
หลายอย่าง
เออหลายอย่างนะครับหลายอย่าง
ไม่ชาอย่างเดียวแล้วนะคะ มีโกโก้กาแฟ
ปกติขายอยู่ที่ไหนครับ
ตลาดตลาดสด ชาเขียว
ตลาดสดตันหยงมัดอ๋ออันนี้ก็ลังแงะเหมือนกันโอ้ลังแงะร้านค้าเยอะมาก เออผู้ประกอบการโอท็อปเยอะนะครับ
ยังไม่หมดยังไม่หมด ยังไม่หมดของดีเรายังไม่หมดบ้าน
เป็นไงแต่น้ำนี่ไม่ต้องถามนะครับยอดขายดีอยู่แล้วเออขายได้ขายได้
ดูเป็นกระสอบจริงๆนะคะเทียบกระสอบ
เออน้ำกระสอบโอเคครับ
ค่ะ
ครับ
สาหกิจชุมชนแม่บ้านประมงนะคะ
อ่าแม่แม่บ้านประมงอำเภอบาเจาะ
อำเภอบาเจาะ วันนี้ท่านอธิบดีท่านเชิญชวนเลยนะคะ
อธิบดีกรมประมง
อ่ามาอยู่เป็นเพื่อนมาเชิญชวน
อ๋อ อ๋ออธิบดีมาอ๋อครับ แล้วอันนี้คือ
เป็นปลาดุกล้าค่ะ
ปลาดุกล้าครับ
ใช่ อันนี้จะเป็นปลา
แล้วก็
ปลาส้ม
สุลต่านส้ม
ปลาอะไรนะ
ปลาสุลต่านหรือว่าปลาบ้าค่ะ
อ๋อปลาสุลต่านครับ
ใช่
อ๋อ
แล้วก็
ขนมอันนี้ขนมอะไรนะบอระเพ็ด
ขนมปะการัง
ปะการัง
อ๋อปะการัง
ค่ะ
ปะการังปะการัง
โอ้เรียกผิดโทษทีโทษทีครับ
ไม่เคยลงทะเลแน่เลยเนี่ย
เอ่อคืออย่างนี้ที่ที่ผมก็เรียกบอระเพ็ดขนมบอระเพ็ดอ่า
นี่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  เขาควาย
อ๋อ
อ่าขนมปะการังนะครับ
ใช่ค่ะ เหมือนกัน แต่ว่านี่ในรูปแบบซองอันนี้รูปแบบ
ขนม
อันนี้น่าจะเป็นขนมไทย
กล่องโค ขนมโค
ขนมโคนะครับ
อ๋อแล้วก็ขนม
อ่า
มาตาแล้วนะนี่นี่นี่มาตาอะไรนี่มาตา
ขายได้ยังครับ
ค่ะ
ขายได้หรือยังเอ่ย
ขายได้ค่ะขายดีแล้วก็อยากจะแนะนำเป็นขนม
อ่าขนม ขนมหมอน
วะตูม
ไปเราไปดูกันนะครับ
ก็คือว่ายอดสั่งจองถล่มทลายมากตอนนี้ทอดกันไม่ทันเลย
ถล่มทลาย
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อไหนอ๋อ
ทอดไม่ทันแล้วออ
ทอดไม่ทัน
แดงอ๋อขนม
เดอร์ล้น
ทอดไม่ทัน
ไข่อะไรไข่หงส์ไข่มังกร ไข่หงส์ไข่
ไข่หง
วัตถุดิบก็จะเป็น
ลูกระเบิดอะค่ะ
ถั่วเขียว
ถั่วเขียว
ถั่วเขียวแล้วก็
ไส้ปลา
แป้งอ่านี่
ใส่เน้นๆนะคะ
เราดูกระบวนการทำเลยนะครับตอนนี้แม่ค้ามือละพันกันแล้วนะครับ
ใส่เน้นๆค่ะ ใช่ค่ะ ตอนนี้ออเดอร์แน่นมาก
เออ
เดี๋ยวต้องไปส่งอีกหลายเจ้า
เออ อ่า
อ๋อ
นะครับอำเภอ
ขายยังไงคะ
อำเภอบาเจาะค่ะ
อำเภอบาเจาะปกติ
ขายยังไงคะ
สามลูกยี่สิบค่ะไม่ใช่แพนไปที่ตา
สามลูกยี่สิบนะคะ เออตาสัญลักษณ์
นี่
ใช
นะคะ
่
อืม
นี่นะครับกรมประมง
ประมงธงเขียวนะคะ วันนี้มีหลายผลิตภัณฑ์มาก
อ่า ประมงธงเขียว โอเค
มานอกจากได้โอเมก้าแล้วได้โปรตีน
วิสาหกิจชุมชน
ได้โปรตีนค่ะ
ได้ ได้
ขออนุญาตนะครับ
วิตามินเกลือแร่ได้ครบหมดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
เจ้า อ่ะ
ใช่ใช่ กลุ่มสัมมาชีพทำขนมนะคะ ที่อยู่ใน อำเภอนะคะ
อำเภอบาเจาะโอเคครับ
ก็ก็
กลุ่มวิสาหกิจ
อ่ะ
ก็กลุ่ม
ชุมชน
เชิญครับ
นี้นะคะก็จะเป็นองค์กรชุมชนประมงท้องถิ่นนะคะ
ในบ้าน
แล้วก็ขึ้นทะเบียนของ โอท็อป แล้วก็เป็นกลุ่มสัมมาชีพของพัฒนาชุมชนนะคะ แล้วก็วิสาหกิจชุมชนของกรมส่งเสริมด้วยค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่ทำนี้นะคะ เราใช้วัตถุดิบที่ได้รับมาตรฐาน จี เอ พี Food Safety ตะเพียนทองนะคะ แล้วก็พอทำเป็นผลิตภัณฑ์แล้วก็จะได้ใบรับรองตราสัญลักษณ์ธงเขียวผู้บริโภคมั่นใจได้ถึงความปลอดภัยค่ะ
อ่า
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ ช่างบูรณาการด้วยกันนะคะ เราจะไปก้าวไปด้วยกันเพื่อให้ชุมชนได้รับผลประโยชน์ค่ะ
ครับ อ่ะ ไปไปพี่ทุกไปไป
ใส่นะคะมีอะไรบ้างคะวันนี้
อ่ะ บาเจาะเหมือนกัน
ว่าจะ
เอ้ย
เฉาก๊วยนะคะ
กล้วยฉาบนะครับกล้วยฉาบ
อ่าแล้วก็เฉาก๊วยนะฮะ
กล้วยฉาบ
กล้วยฉาบทำจากกล้วยน้ำว้า
กล้วยน้ำว้า
อ่านี่นะครับตัวอย่างโอ้ ใส่อะไรมั่งใส่เนยเนย
เนยน้ำตาล
เนยน้ำตาลนะครับ
ครับผม แล้วก็มีเฉาก๊วยด้วยนะครับ
อ่า
มีหลายรสชาติเลยครับผม
อ่าเฉาก๊วยครับ
อันนี้เฉาก๊วยต้นเฉาก๊วย
มีตั้งแต่คลาสสิกชาไทยครับผม
เฉาก๊วยเราปลูกเองไหมคะต้นมัน อ๋อเหรอมันเริ่มปลูกได้แล้วนะคะ
อ่า นี่เฉาก๊วยนะครับเฉาก๊วยนมสดคาราเมล อ่าถังละยี่สิบห้าบาทนะครับ อ่ะมีเบอร์โทรด้วย อ่ะโอเคครับ อ่ะพี่ทุกชิมหน่อยพี่ทุกชิมชิมดูดูหน้าพี่ทุกฟินหน่อยอ่า
สักหน่อยนะคะ
หัวหน้าสวัสดีครับ อ่าพี่ตุ๊กเป็นไง
แม่ค้าก็บางทีขาย
เออ แม่ค้าสวยคนชิมสวยครับหัวหน้า อ่า
อืม
โอเค อ่ะโอเคอร่อยนะครับครับขอบคุณครับ อ่าต่อไปพี่ตุ๊ก โอ้คลิปเราค่อนข้างยาว ตอนนี้
นะคะกลุ่มซีฮัทลูกชิ้นของ
เสียดลูกชิ้น
อ่าของอำเภอละแงะอีกนะคะอำเภอละแงะจะ
โอ้โหตันตันหยงมัดเยอะนะครับ
ยกมาทั้งหมู่บ้านหมดเลย ยกมาทั้งตำบล
อ่ะดูอะไรดีเอาดูลูกชิ้นเป็นลูกชิ้น
ตำบลเลย
อ่าคือคือลูกชิ้นไม่ไม่เท่า
เนื้อ
ชิ้นปลา
ไหร่ครับตัวนี้คือเป็นเกระโปะหรือว่าเกระโปะหรือว่าสามาโรเดงหรือว่าหือกล้วยหรือว่าเห็ดกินปลาครับเป็นตัวเดียวกัน คือของเรานี่คือปลาจะเยอะแป้งจะน้อยนุ่มไม่แตกขนาดเย็น
อ๋อ โอ้
แล้วก็ คือขายดีมากๆครับ
ปกติขายที่ไหนครับ
ปกติขายตลาดเช้าตัวอย่างมากครับตลาดสด
โอ้มีขายส่งไหม
เออ
อันนี้ทำเองหรือเปล่าครับ
ทำเองครับทำเองคือส่งทั่วราชอาณาจักรครับ
ครับ ส่งทั่วราชอาณาจักร
ครับเชียงใหม่เชียงรายภูเก็ตกระบี่พังงาหาดใหญ่ทั่วราช
อ่ะกิโลขายยังไงขายยังไงขายยังไง
คือเราจะขายเป็นแพ็คครับแพ็คแบบนี้ครับแพ็คละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับผมอ่า
อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบบาทและวิธีการก็คือเอาไปย่างแบบนี้ได้เลย
คืออาจจะไปย่างหรือว่าเข้าเวฟหรือว่าไปจี้จี้ไฟก็โอเค
แล้วถ้าเกิดเราหั่นแล้วเอาไปทอดอย่างนี้ได้
คือถ้าหั่นนี่ เวลาเราทอดคือมันเอ่อของเราเราจะได้ความนุ่มครับไม่ได้นี่ความกรอบ
อ๋อเน้นนุ่มนะครับ
ถ้าเราทอดนี่คือมันจะแข็ง
อ่า
คือมันจะลดเอ่อความเป็นปลา
ความความนุ่มอ๋อ
อ่าเราเน้นความเป็นนุ่ม
ก็คือเคล็ดลับของ
ครับคือมีตอนที่เรา
ของอันนี้ก็คือนุ่ม
ครับคือสินค้าของเรานี่สุกแล้วแค่เอาไปย่างหรือว่าไปทำให้อร่อยคือมันจะได้กลิ่นหอมหรือว่าก้างที่เล็กๆเวลาถูกไฟนี่มันจะป่นหมดไง
อ่า อ๋อ อ๋อ
พูดถึงค่าของดิบแบบนี้ไม่ใช่ของดิบคือของสดที่เราต้มแล้วเนี่ยก็กินได้ครับไม่มีปัญหา
อ่าอ่าอ่า
อ่าแบบนี้คือของดิบแต่ว่า
สมมติสมมติมีลูกค้าจะสั่งซื้อจาก
อืมอืม
จากภาคเหนืออย่างเงี้ยภาคอีสานอย่างเงี้ยครับติดต่อได้ไง
อืม อ่าคือผ่าน Facebook
อ่ะ Facebook ไหนครับ
Facebook หรือว่าอ่าเบอร์โทรศัพท์สองช่องทาง
อ่าโน่นนะครับ อ่าทั้งเบอร์โทรศัพท์ Facebook นะครับโอเค
ครับเราจะขายทั่วราชอาณาจักรครับผม
ครับครับอ่ะ
ค่ะ ต่อไปกลุ่มอาชีพขายมัตตบะจิ๋วนะคะจิ๋ว
มะตะบะจิ๋วอ่ามะตะบะหากินไม่ได้ทั่วไปนะพี่ทุก
นั่ง อ่า
โดยเฉพาะอ่า
เป็นมัตตบะปลาเลยค่ะ
ส่วนใหญ่จะมีเฉพาะพื้นที่สามจังหวัดนะ
ค่ะ
อ่า
แล้วก็จะมี
นะครับ
เอ่อโรตีค่ะหลากหลากหลายโรตีค่ะ
อ่า
ค่ะ
เดี๋ยวให้เห็นแม่ค้าบ้าง
คำว่าเสียคือเสียคือสุขภาพดีครับผม
ค่ะ ของเรามี
อ่า
อันนี้
แค่นี้ค่ะ
อันนี้ก็คือหน้าตาจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ
น่าอร่อยนะ
อ่า มาตะบะนะครับมาตะบะใส่ถุง
ราคาก็ถูก
ลองชิมดูค่ะ
มาตะบะกล้วย
สดทุกวันค่ะ เราทำเครื่องทุกวันค่ะ
เอาถ่ายถ่าย
ครับ
ชิมหัวหน้าชิม
ค่ะ
ครับหัวหน้า
เลยหัวหน้า
ค่ะชิ้นละสิบบาท
ชิ้นละสิบบาทไม่แพงนะ
อ่าหัวหน้าลองชิมหน่อยไหมครับ
อ่า
เออลองชิมหน่อย
ชิ้นหนึ่ง
ช่วยเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับร้านหน่อยเออ
อ่า
อ่า
ไม่ชิมถือว่าพลาดครับผม
แล้วก็ หัวหน้าการันตีให้ด้วยว่ารสชาติเป็นไง
อร่อยน้อยแค่ไหนฮะ
อร่อย
อร่อยหัวหน้ายังไม่ได้คืนเลย <laughs> โอเคนะครับอร่อยอร่อย ครับครับ
อุดหนุนกันเลยอะค่ะ
อ่ะโอเคขอบคุณนะครับ ก็ครบทุกร้านแล้วนะครับ วันนี้ เรามีร้านเข้าร่วมโครงการนี่นะครับ ทั้งหมด หน้าศาลากลางจังหวัดนราธิวาสนะครับ โอเค